มา มาพี่น้องมา มื้อนี้ก็สิมาเล่านิทานให้ฟังอีกคือเก่า <laughs> ตื่นขึ้นก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่งกิจวัตรประจำวัน แต่ละมื้อก็สิจั่งซี้ละพี่น้องนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ใส่บงใส่บาตรพี่น้อง ใส่บาตรนะครับ เนี่ย พากันใส่บาตร ใส่บาตรกับแม่เฒ่า แม่เฒ่ากับตา หลายคนนะครับ นะครับ ก็สิมาใส่บาตรกันแล้วนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ตอนประมาณ 6 โมงเช้านะครับ มานั่งใส่บาตรนะครับ อันนี้ก็สิไปไสละบาดนี่ มา โอ้ มารับพรเพิ่นว่า มารับพร เพิ่นสิให้พรนำ อันนี้เพิ่นพระวัดบ้านพี่น้อง พระวัดบ้าน นี่จะเป็นพระวัดบ้านเนาะ ขอให้พรก่อน ข้าตาถ่ายอยู่หั่นละ ถ่ายอยู่หั่นละ บ่าวสกลว่า <laughs> ก็รับพรไปแล้วบัดนี้ครับผม อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ละเนาะ เพิ่นก็ว่าไปละ มาเบิ่งบัดนี้ แม่เฒ่าก็ โอ้ย เพิ่นบอกว่า มีแต่ผมบ่ใส่แมสผู้เดียวว่าซั่น โอ้ย ใส่ในแม่แมสนะว่าซั่น โอ้ย มาบัดนี้มาเบิ่ง มื้อคืนเพิ่นเอาแขมลงนะครับ มาเบิ่งแขม เพิ่น อันนี้เพิ่นก็มาซื้อนะครับ มาซื้อแขม โอ้ย คือได้อันงามแท้แขมเนี่ย เลือกเอาแต่อันงามแท้นี่ ลุง ลุง ว่าซั่น เอิ้นตาบ่ได้เด้ เพิ่นยังบ่เฒ่า <laughs> เอิ้นลุง โอ้ย ไปถามลาวกันนะ เขาขายจั่งใดล่ะนี่ เขาขายจั่งใดล่ะลุง โอ้ย 14 มัดตั๊ว 14 มัด 14 มัดต่อ 1,000 ละว่า โอ้ 14 มัด 1,000 พี่น้อง อันนี้มันก็เป็นแขม แขมของเมืองเลยนะครับ เมืองเลย เอามาตะเลย แม่เฒ่าว่า โอ้ย วันนี้ลูกเขยมาแล้วก็สิให้พาขี่กระบะไปซื้อเอาพุ้นแล้ว อันนี้ก็เขาเอามาส่งพี่น้อง เขาเอามาส่ง แต่ก่อนบ่าวสกลบ่ได้ไปไสอยู่บ้านเนาะ ก็พาแม่เฒ่าไปซื้อพุ้นเด้ ทางฝั่งลาวพุ้นเด้ เขาข้ามมาขายทางบึงกาฬทางหยังพุ้นแหละ ทางพุ้นละ เคยไปอยู่เทื่อนึง เทื่อนึงสองเทื่อนี่แหละ เคยไปนะครับ ก็เป็นแขมนี่ครับ อันนี้คือมัดหนึ่งพี่น้อง มัดหนึ่งนะครับ มัดหนึ่งนะครับ 14 มัดบ่ 14 มัดต่อ 1,000 บาทไทยเฮานะครับ นี่ก็ตากไว้นะครับ ตากแขมนะครับ สำหรับหมู่บ้านนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแขมนี่แหละ เฮ็ดไม้กวาดขายพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบัดนี้กิจวัตรประจำวันของบ่าวสกลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็แม่เฒ่าลาวก็สิไปวัดแล้วนะครับ ทอดปลาให้ไปวัดแล้วนะครับ ปลากับปลาใหม่ว่าซั่น โอ้ย ลูกเขยทอดปลาก็ได้แล้วว่า <laughs> มา มาบัดนี้สิมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่บาดนี้นะครับ เฮ็ดเวียกอยู่บ้าน มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ลูกเมียก็นอนพักผ่อน นั่งบ่ตื่นนะครับ บ่าวสกลก็ตื่นมาแต่ตี 5 กว่าพุ้นละ มานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ กลับมาแต่ประเทศอิสราเอลก็ได้ มากวาดเฮือน กวาดเฮือน กวาด เห็นกวาดไวๆ นี่บ่แม่นซั่นนี่พี่น้อง ไอ้บ่าวสกลไอ้เฮ็ดภาพให้มันไวๆ เด้อ กวาดบ้านไปแล้วเนาะ กวาดบ้าน โอ้ย มีบ้านหลังงามก็กวาดทำความสะอาดทุกมื้อแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ย ขยันแท้เนาะบ่าวสกลแหม ซั่น <laughs> โอ้ย บ่ขยันจั่งใดเนาะ บ้านเจ้าของเนาะ บ่เฮ็ดบ่กวาดก็บ่ได้แล้วเนาะ อันแฮงอีหยังล่ะ ถักไม้กวาดพู้นเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิโพสต์ขายไม้กวาดนี่บัดนี้พี่น้อง ไม้กวาดบ่าวสกล ยี่ห้อบ่าวสกลเด้อพี่น้องเด้อ กวาดแล้วบ้านสวย กวาดแล้วบ้านงาม ว่าซั่น <laughs> กวาดแล้วบ้านสวยบ้านงาม สะอาดตาพู้นแหละเนาะ ถ้าบ่จับมันมากวาดมันก็บ่แปนดอกพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ ก็สิกวาดบ้านถูบ้านแล้วครับผม กิจวัตรมื้อนี้สิมีหยังแหน่ก็ให้พี่น้องเข้ามารับชม เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ลูกชายก็ตื่นแล้วนะครับ จักหน่อยก็จ่มหิวข้าวหิวน้ำแล้วลูกชายเนาะ จักหน่อยก็สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินแล้วบัดนี้นะครับ เช้าๆ สิก็สิต้มมาม่าให้แล้ว ให้เพิ่นกินแล้ว มาบัดนี้มาเบิ่งต้มเรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมครับ มาวิน สวัสดีครับ ว่าซั่น โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย แซ่บ แซ่บ พ่อ แซ่บ แซ่บ ว่าซั่น โอ้ย เอา แซ่บก็กินไป กินไป มาบัดนี้ ผมสิมาถูพื้น บัดนี้พี่น้องถูพื้นแล้วบัดนี้ ตอนนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นก็ไปวัดแล้วนะครับ บ่าวสกลก็เลยว่า โอ้ย เพิ่นกลับมาแต่วัด เพิ่นมาว่า โอ้ย ทอดปลากับปลาไหม้ ว่าซั่น โอ้ย ก็เลยบอกว่า ให้พระฉันแหน่ ปลาไหม้ก็ได้แม่ เลยว่าซี้ล่ะ <laughs> โอ้ย สิได้บาปคือได้บุญเนาะ บ่าวสกลนี่เนาะ ทอดปลาไหม้ให้ไปวัด <laughs> นะครับ มาบัดนี้ก็สิมากวาดเฮือน ถูเฮือนบัดนี้ โอ้ เป็นหยังล่ะลูก โอ้ย มันเผ็ดพ่อ มันเผ็ด ซั่น โอ้ย มาม่าหยัง มาม่าก็มาม่าเกาหลีพุ้นนี่เพิ่นกินซั่น มาม่าเกาหลีรสเผ็ด เพิ่นว่า โอ้ย เอากินเข้าไปโลด มันเผ็ดก็บ่เป็นหยังดอก มาก็บัดนี้ก็สิมากวาดพื้นแล้วก็สิถูพื้นแล้วครับบัดนี้นะครับ ถูพื้น วิธีถูพื้นบ่าวสกลก็บ่คือหมู่เด้ ถูน้ำเปียกไปนำ แล้วก็อยู่ตีนก็เอาผ้านำ เอาผ้าเช็ดไปนำล่ะครับ จักหน่อยนี่ลูกชายก็สิมาเล่นนำเด้บาดนี่ เห็นเฮาเล่นจังซี่นะครับ มาแล้วบาดนี้มาแล้ว โอ้ย พ่อเฮ็ดหยังนะพ่อ คือเป็นตาม่วนแท้พ่อ ว่าซั่น ว้าย มาถูพื้นซอยพ่อแหน่แม่ลูก ว่าซั่น มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เลยว่าจังซี่ล่ะ ว้าย จังได๋ ว้าย พ่อ ให้วินเล่นนำแหน่ ว่าซั่น มาวินเล่นนำแหน่ เพิ่นว่า <laughs> มา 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 พ่อสิพาถูเฮือนถูซานนี่ เอ้ย เฮ็ดถูเฮือนถูซาน เก็บกวาดให้มันสะอาดเด้ลูก อย่าไปพากันเฮ็ดฮกหลายนะ โอ้ย อีพ่อนี่ก็จ่มดีอีหลี มา มา สิเฮ็ดซอย ว่าซั่น มา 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 เอ้ย มา มา ขึ้นมาลูก มา มา เฮามาสันกันบัดนี้ สันหยัง หยังล่ะพ่อ โอ้ย ถ้าแม่นไผตกผ้านี่แพ้เด้อ เด้อว่า โอ้ย ได้ตั๊ว โอ้ย ส่ายตูดพุ้นน่ะ โอ้ย ตึง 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 โอ้ย ความสุขของบ่าวสกลกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกกับเมียนะครับ อยู่กับลูกกับเมีย อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ มาบัดนี้มา ห้ามตกเด้อผ้า ตึง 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 โอ้ย อันนี้พ่อตกแล้ว พ่อแพ้ โอ้ย จุ๊บเนี่ย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บพ่อด้วย จุ๊บ จุ๊บ นี่ โอ้ย ความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกกับเมียนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ สุขได้แล้วสิ คืออยู่บ้านเฮาพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาเก็บทางนอกเด้บาดนี้ ทางนอกก็ลูกชายละ เฮ็ดฮกไว้ก็ได้ โอ้ย เก็บแล้วครับผม กินแล้วก็ต้องเก็บนะครับ ก็ค่อยๆ หัดเอาพี่น้อง บ่าวสกลไปก็ตอน บ่าวสกลไปยังบ่รู้เรื่องดอกนะครับ ยังได้บ่พอปีอยู่ ลูกชายก็ได้ กลับไปอิสราเอล 5 ปีนะครับ กลับมาก็ต้อง เฮาก็ต้องค่อยเว้าค่อยจาเอาเนาะ อย่าเพิ่ง ยังบ่อยากเป็นยักษ์นะพี่น้องนะครับ เฮาก็ค่อยเว้าค่อยจา อันใดพอโอเอาก็โอ อันใดมันเฮ็ดบ่ถูกแน่ก็ฮ้ายแน่แล้วพี่น้อง ฮ้ายแน่แล้ว ฮ้ายก็ไห้แล้วครับ ไห้ก็คือเก่า มากอดคุณพ่อคือเก่าล่ะ โอ้ย อีพ่อ อีพ่อ มาวินสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับ ก็สำหรับผู้ใหญ่โซดา โซดานี่ก็คือใหญ่แล้ว เว้าฮู้เรื่องแล้วล่ะครับ บ่งอแงปานใดนะครับ แต่มาวินเนี่ย โอ้ ยังงอแงอยู่นะครับ เด็กอนุบาล 3 ขวบยังงอแงอยู่เลย ว่าซั่น ไปโรงเรียนนี่ก็ เว้าพื้นไปโรงเรียนนี่ ให้ย่างไปส่งให้โรงเรียน ฮอดโรงเรียนปุ๊บ ปวดขี้ปวดเยี่ยวพุ้นนี่เพิ่น โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง เรื่องเล่าหลายๆ บ่าวสกลนี่เรื่องเล่านี่นะครับ ต่อไปก็สิมาถูพื้นทางนอกบัดนี้ มาเข้าเรื่องต่อ เมื่อกี้เว้าภาพกับเสียงก็บ่ตรงกันเลยเนาะ <laughs> มา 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 จักมื้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ เวลาเดินทางไปโรงเรียนก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาเอาตรงนี้ก่อน ก็ถูพื้นนะครับ ถูพื้น ถูให้มันแล้วทั้งในทั้งนอกนะครับ ถูทั้งในทั้งนอกให้มันแล้วแล้วนะครับ นี่ก็มีเป็นความสุขนะครับ อย่างหนึ่งนะครับผมนะครับ เป็นความสุขของทุกคนนั่นแหละ ที่ได้อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สู้ๆนะครับ บ่ว่าแรงงานไทยในอิสราเอล เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน อะไร โอ้ย ทุกประเทศแล้วพี่น้องนะครับ สู้ๆนะครับผม พอเฮาสู้แล้วแล้ว พอแล้ว เฮาก็มาพี่น้อง กลับบ้านมา มาอยู่กับครอบกับครัวนะครับ มา บัดนี้สิพาไปเฮ็ดหยังบัดนี้ บัดนี้สิพาไปล้างถ้วยบัดนี้พี่น้อง ถูแล้วแล้วก็สิไปล้างถ้วยดิบาดนี้ ไป ไปเลยครับ บัดนี้ก็สิมาล้างถ้วยแล้ว แม่เฒ่าก็ยังบ่มาอยู่ แม่เฒ่ามานี่แม่เฒ่าสิว่า โอ้ ลูกเขยคือดีแท้เนาะ ล้างถ้วยไปพร้อม สิว่าแล้วเนาะ <laughs> นะครับ ก็สิล้างถ้วยแล้วครับ ล้างถ้วยก็สำหรับไอ้น้ำนะครับ ก็ โอ้ย ระบบน้ำบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เว้าออกสื่อเนี่ยนะครับ ก่อนไปอิสราเอลก็บ่ดี ระบบน้ำนะครับ น้ำประปาบ่ไหลพี่น้องนะครับ น้ำประปาบ่ไหล บ่มีน้ำนะครับ เฮือนบ่าวสกลเฮ็ดซิงค์น้ำไว้ล้างอยู่ในห้องครัวห้องหยังก็บ่มีน้ำ เปิดบ่มีน้ำพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิแก้ไขอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ ว่าสิแก้ไขอยู่ สิให้ช่างมาซื้อปั๊มมาปั๊มใส่ถังนะครับ เดี๋ยวลองกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาล้างถ้วยล้างจานพี้ละก่อนนะครับ เฮ็ดไปนะครับผม ต่อไปก็สิเฮ็ดไอ้ ไอ้ไม้กวาดนี่ถักบ่เป็นเด้อพี่น้อง บ่าวสกลถักบ่เป็น บ่าวสกลมีแต่สิอันเหลาลำให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวจักมื้อก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ เหลาลำไม้กวาดนะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งดอกว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็ล้างถ้วยล้างชามไปก่อนนะครับ เอาแนวมันเฮ็ดง่ายๆ ก่อน แนวยากๆ โอ้ อย่าเพิ่งให้ไปถักเถาะไม้กวาด มันสิบ่อยู่บ่แน่นเนาะครับ <laughs> โอเคครับผม มาเบิ่งต่อครับ นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันนะครับ กลับมาแล้วก็มาเป็นพ่อบ้านพี่น้อง พ่อบ้าน โอ้ย บ่าวสกลมาเป็นพ่อบ้านบ่ ว่าซั่น โอ้ แม่น พ่อบ้านใจกล้าพร้อมเด้ ใจกล้าพร้อมนะครับ นะครับ นี่ครับผม ก็ล้างถ้วยล้างชามไปแล้ว แล้วแล้วก็ แล้วก็สิได้ไปหาเฮ็ดแนวอื่นนะครับ แนวอื่นก็หลายอย่างพี่น้อง โอ้ย แล้วนี่ก็สิพาไปเฮ็ดหยังก็ท่าเบิ่ง เบิ่งไปพี่น้องนะครับ มื้อหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ดไปที่ค่อยๆ เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดไปเอานะครับ จั่งว่ากันไปทีละหน่อยครับผม ห่วย มันเป็นจั่งใดก็บ่าวสกล มันคือล้างแน่นานแล้วแท้นะ อันถ้วยชามนี่หื้อ ว่าซั่น โอ้ย ก็ล้าง ก็ให้มันสะอาดนี่แม่เนาะ เดี๋ยวแม่เฒ่ามา โอ้ย ล้างถ้วยล้างชามก็บ่สะอาด สิว่าอีกแล้วเนาะ ยากอีก <laughs> นะครับ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนะพี่น้องเอ้ยนะครับ กลับมาแล้วก็ค่อยๆ เฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยไป มันก็สิดีเองดอกนะครับ เฮาก็อยู่ในระหว่างการปรับตัว เพิ่นว่า <laughs> ปรับตัวเด้อแม่เฒ่า ผมกำลังปรับตัวเด้อ เลยว่าสิละนะครับผม บัดนี้แล้วจากล้างถ้วยแล้วก็สิไป พาไปสะหินพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเก็บถ้วยก่อนนะครับ เยี่ยม เพิ่นว่า เอ้ย เนาะ บ่แม่น มาบัดนี้มาพี่น้องบัดนี้ สิมาพามาสะหิน มาเอาหินไอ้ มันเขาเอิ้นว่าหินหยังล่ะ หินกอง หินภูบ่ อิหยัง หินหยังละ จำชื่อบ่ได้แล้ว นะครับ ก็สิมาสะหินสะหยังใส่หน้าบ้านหน้าหยังจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับ หิวข้าวหิวน้ำเลยบัดนี้ผมก็ได้นะครับ ก็สะหินก่อนนะครับ หินนี่ก็เป็นหินไอ้ซื้อมานะครับ ซื้อมาตั้งแต่แรกๆ พุ้นล่ะครับผม เอามาเทนะครับผม มาเทรอบๆ ข้างๆ เอานะครับผม ก็บ่าวสกลก็สิค่อยๆ ครับ ปรับแต่งไปทีละหน่อยนะครับ มันก็สิงามเองดอกนะครับ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ สร้างไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวสกลถามว่าสิไปหาเฮ็ดงานอีกบ่ ตอนนี้ก็ยังบ่เฮ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพ่อบ้านใจกล้าไปก่อนนะครับ โอ้ ลูกสาวก็ตื่นแล้ว มาตื่นแล้วนะครับ เริ่มทยอยตื่นแล้วนะครับ ลูกชายตื่นก่อนนะครับ ลูกสาวก็ยังเพิ่งตื่นนะครับ วันหยุดครับผม นี่แหละครับ วิถีชีวิตนะครับ บ่แม่นแรงงานไทยในอิสราเอลเด้ วิถีชีวิตพ่อบ้านอยู่เฮือนพี่น้อง ก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลครับ คลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดี